สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกกับสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สองหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สองและหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกทุกรอบยกทุกงวดที่เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้าคูณเก้าสิบเก้า ค่ะ เท่ากับ สองแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสิบเก้าคูณเก้าสิบสาม ค่ะ เท่ากับ เจ็ดสามสี่เจ็ด สิบแปดคูณห้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ หนึ่งศูนย์สี่สี่ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น เจ็ดบวกสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง สองบวกสาม เท่ากับ ห้า และ แปดบวกแปด เท่ากับ สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น สองแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์สี่สี่ สามแปดเจ็ดสาม หนึ่งสองห้าหก หนึ่งสองสามห้า และ ศูนย์เจ็ดสี่แปด ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึงสองรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ สามแปดเจ็ดสาม และ หนึ่งสองห้าหก ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสองคูณห้าสิบหก ค่ะ เท่ากับ หกเจ็ดสอง หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ สามสิบแปดคูณเจ็ดสิบสาม ค่ะ เท่ากับ สองเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดสิบห้าคูณเก้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ เจ็ดสามห้าศูนย์ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น หก ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สาม และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น เจ็ดบวกเจ็ด เท่ากับ สิบสี่ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะ สองบวกเจ็ด เท่ากับ เก้า ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด และหกบวกหกเท่ากับสิบสองใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น ศูนย์ หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สี่ สี่ เก้า เจ็ด สอง และ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย